ตอนนี้โควิดยังอยู่รอบๆตัวเรา แต่มีหลายบ้านเลยนะคะ ที่ผู้สูงอายุไม่ได้ฉีดวัคซีน และไม่ยอมไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น แล้วลูกหลานอย่างเราจะดูแลท่านให้ปลอดภัยจากโควิดได้อย่างไร วันนี้มาฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ส้มมีข้อสงสัยจะมาถามคุณหมอนะคะ ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย หรือไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงการติดโควิดคะ
ผู้สูงอายุที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยช่วงนี้เป็นโอกาสดีมากที่ลูกหลานจะพาไปฉีดวัคซีน แต่ในกรณีที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้จริงๆนะครับหรือไม่ต้องการเนี่ยก็ยังมีทางเลือก ก็คือการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่า long acting antibody นะครับปัจจุบันนี้เรามีให้บริการที่โรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งก็สามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สูงในการจะป้องกันการติดเชื้อได้อย่างดีนะครับทีนี้ถ้าหากยังไม่สามารถที่จะฉีดทั้งวัคซีนแล้วก็ long acting antibody ได้ก็คงจะต้องป้องกันด้วยมาตรการสูงสุด ส่วนใหญ่ลูกหลานที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการนำเชื้อมาให้ ดังนั้นนอกจากจะป้องกันตัวผู้สูงอายุหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่น โดยยิ่งผู้ที่มีอาการป่วยไม่ไปร่วมกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงที่มีคนจำนวนมาก ถ้าหากเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ลูกหลานที่มาเยี่ยมนะครับ หรือคนที่ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุคนทำงานบ้านเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับการแพร่เชื้อในช่วงนี้ เนื่องจากว่าอาจจะมีโอกาสรับเชื้อมาจากนอกบ้าน
อย่างที่คุณหมอบอกเลยค่ะ คือบางทีเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยแม้จะบอกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้าน แต่ว่าก็ต้องมีลูกหลานหรือว่ามีญาติมาเยี่ยมอะค่ะ อย่างนี้คุณหมอมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าผู้สูงอายุไม่ปลอดภัยถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะและลูกหลานก็มีความเสี่ยงที่จะนำเชื้อมาให้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่ากิจกรรมของคน วัยทำงานหรือลูกหลานอายุน้อยๆเด็กนักเรียนก็มีโอกาสไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อในชุมชนได้ตลอดเวลานะครับแม้ว่าจะระมัดระวังดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย ข้อมูลจากการเฝ้าระวังก็พบว่าจุดที่พลาดก็คือการรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวแล้วมาแพร่ต่อให้กับผู้สูงอายุ เมื่อมาอยู่ใกล้ชิดผู้สูงอายุยังต้องสวมหน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆเพราะว่าผู้ดูแลหรือลูกหลานที่เข้ามาใกล้ชิดอาจจะมีเชื้ออยู่โดยยังไม่ปรากฏอาการก็เป็นไปได้นะครับแต่วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนหรือว่าการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่จะป่วยหนักและเสียชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ
อย่างนี้จะขอฝากคุณหมอเนี่ยขอให้เชิญชวนผู้สูงอายุเนี่ยมารับวัคซีนกันหน่อยค่ะ
ครับนับวันความเสี่ยงของผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนจะยิ่งเพิ่มขึ้นเพราะว่า สังคมเนี่ยมีการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปมากแล้วนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราเปิดรับ นักท่องเที่ยวผู้เดินทางเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นตลอดทุกเดือนดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผู้สูงอายุเสี่ยงมากขึ้น การที่จะป้องกันความสูญเสียเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งฉีดวัคซีนหรือฉีด long acting antibody หรือว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนี้นะครับ ร่วมกับการดูแลผู้สูงอายุให้ลดความเสี่ยงจากผู้ที่จะนำเชื้อมาให้ ทั้งหมดนี้ก็ต้องทำควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดความปลอดภัย สูงสุดนะครับ แล้วก็ลดการสูญเสียที่สามารถป้องกันได้ครับ
ผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้น ขอให้ไปรับวัคซีนกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือสถานที่เสี่ยง ส่วนผู้ดูแลหรือลูกหลานที่จะมาเยี่ยม ขอให้ล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมสวมหน้ากากเมื่ออยู่ใกล้ท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ